ที่จะแลกใช่ไหม อ่ะก็คืออันนี้คือแบบแบบอันแรกนะก็คือ ใช้ all member แบบแลกของที่เซเว่นนะครับ อ่าแลกของที่เซเว่นนะครับ หมายถึงว่าเอาบาร์โค้ดให้เขายิงแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็คือมันจะเป็นมานี้ นะครับ แล้วก็คูปองนะครับ เรากดเข้าไปที่แตะคูปอง นะโอเคปะ กดเข้าไปที่คูปองนะครับท่านผู้ชมคูปองของฉัน กดเข้าไปที่คูปองนี้เลย นะครับคูปองของฉันนะว่าเราต้องการที่จะแลกอะไรนะครับ สมมุติเราต้องการที่จะแลก เอ่อ ชานมเย็นนะครับเนี่ยครับชานมเย็น นะแบบนี้ครับท่านผู้ชม เราก็เอาบาร์โค้ดให้เขายิงเลยเป็นคูปอง นะก็จะเอามานี้เลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้สลิปมานะครับแลกคูปอง นะก็จะเอามานี้เลยนะครับเดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการสั่งซื้อของ